ผมอยู่กับท่านอาจารย์เสือของเรา อันนี้คืออะไรครับอาจารย์
สิงห์ไม้งิ้วดำ
สิงห์ไม้งิ้วดำนะครับ นี่โอ
พ่อท่านกวย
้ดำมืดเลยนะหลวงพ่อกวยนะ
ของพ่อท่านกวยมีอัคราจารย์อยู่
มีอักขระนะ ไม่ใช่อักขระไม่ครบแบบเสือที่ผ่านมานะอาจจะยุ่งเลยนะ
อันนี้มันสิงห์ไม่เสือนี่สิงห์
นี่สิงห์นะครับ
มีทั้งตะกั่ว
นี่อันนี้คือตะกั่ว
ใช่แต่อันนี้ตะกั่วเป็นพิมพ์เล็ก
นี่ ตะกั่วพิมพ์เล็ก อันนี้
แล้วก็ตะกั่วพิมพ์ใหญ่
สิงห์
เพราะท่านจะทำแบบคล้ายหลวงพ่อเดิม
หลวงพ่อเดิมท่านเป็นศิษย์หลวงพ่อเดิมไหมครับ
เป็นศิษย์ไหม
ยังไม่ได้เป็นว่างั้นเถอะ
เป็นศิษย์
อ๋อก็ถือว่าเป็นศิษย์แล้วเนาะ
ตอนนั้นลงวิชากันกับมิตรหมอ
สิงห์นี่ดีด้านไหนครับอาจารย์ของหลวงพ่อกวยเนี่ยครับ
สิงหนาทังมหาอำนาจอยู่แล้ว
มหาอำนาจเนาะโชคลาภสิงห์
ตบะบารมีปกป้องบริวารการสิ่งดีออกจากชีวิตเราไป
ประมาณปีคร่าวๆได้ไหมฮะ
โอ้โหน่าปีศูนย์กว่า
ศูนย์กว่านะ 2000 ประมาณ07
07 08
08นะครับสิงห์หลวงพ่อกวยครบเครื่องนะครับนี่พระโพธิสัตว์ของเรา
ใช่ เนี่ยใครมีเพื่อนไม่ดีอาสิ่งไป มันได้ออกไปจากชีวิตเรา
อ๋อคนไม่ดีจะออกไปจากชีวิตเรานะ
ใช่
แม่นเหมือนผมเลยอะฮะ กูจะไม่เหลือใครแล้วนะฮะ
คือการแก้คนแทงหลังได้
นี่แก้คนแทงข้างหลังบริวารโจน่าไปนะ
ใช่โจน่าใช้มาก
นะ โจน่าใช้นะโจเอ้ยน่าใช้นะ